เจ็บเจ็บเจ็บ สั่งยังเนี่ยนี่ ไป จะไปไหน ไปจะกลับบ้าน เบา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  เอาลุงไม่เอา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 
เออเร็วเร็วรอลูกไปเร็วเร็ว
เออ ไป ลองกลับบ้านไหมไป
หมานี่
เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ย
เบิ่งไม่ตะขิดมุนนี่จ้ะ
โอ้ยเนาะ ไม่จะง่วงไม่จะง่วงอ่ะบ่นี่ ฮะ น่าง่วงหรือเปล่าครับ ง่วงไหมครับผม ง่วงอะนะ หืม
ดูพุงย้อยๆ
เยอะ <laughs> พี่ดาว700กิโลกรัมครับ700กว่ากิโล
เอ้ยแล้วเบิ่ง
FC ว่ามิ่งจะหนักกิโลครับ เขาอ้วน100โลครับมิ่งกิโลครับ
เจ้าว่าเท่าไหร่ข่อยว่า
ไม่ถึง 300อยู่ประมาณ200กว่าโลอ่ะ อย่างมากก็210โล220ไม่ถึง210หรอก แต่ตัวโตมากนะครับ ขนาดชาวช้างด้วยกันเองก็นึกว่าอายุเยอะแล้ว นึกว่า เกือบเท่าช้างอายุปีหนึ่งครับ เขาว่ามางั้นเนาะพ่ออ้วนก็ไม่ได้ว่าเองหรอก
แตกไป
ไปไหนกลับบ้านเหรอ กลับบ้านแล้วครับ
โอ้ย
บ๊ายบายก่อนเร็วๆพ่อเปากลับบ้านเร็วๆมิ่งครับ มิ่ง พ่อเปากลับบ้านแล้วหนุ่มใช่ไหมเนี่ย
จุ๊บก่อนกลับบ้าน จุ๊บก่อนกลับบ้าน
ฝากไปแต่ครับผม ฝากไปแต่ครับผม
ไปบ่ล่ะ มาแม่ มาแม่
เร็วเร็วเร็วผมจะไปเร็วเร็ว <laughs> คือแม่คิดคือแม่ก็เรียกว่า ไปพ่อเปากลับบ้านแล้วไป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  ไปตัดไปส่งพ่อเปาหน่อยไปลูกไป มิ่งครับ ส่งพ่อเปาหน่อยไป บ๊ายบายก่อนหมาบ๊ายบายก่อนเร็ว เนี่ยโลดบ๊ายบายถ้าปิดดอก <laughs>
ไปถึงยามเก็บ ลูกหน้าลูก ลืมกุญแจลืมกุญแจแป๊บนึง ไปมิ่ง ไปแล้ว
มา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 
มิ่งมามิ่ง มิ่งมิ่ง มาแม่
มิ่งมา
มีเสียงมามามาเร็ว
<laughs> จะพ่อครับอะไรกันล่งไง หาอะไรยืนคนซื้อๆเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวบ้า แน่ อย่าไปเหยียบของเขานะลูกนะ ยืนเส
ไปแล้วเด้อนั่นจะเท้า
เจ็บเจ็บเจ็บ สั่งยังไงนี่ ไป จะไปไหน ไปจะกลับบ้าน เบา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  มาลูกไม่เอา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  เบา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 
แม่มันเสียนี่แม่
เขาจะกลับบ้านลูกเขาจะกลับบ้าน
เล่นอยู่ดีๆได้ยินเสียงสตาร์ทรถเล่น
พอก่อนพอก่อน เบาเบาเอามิ่งเข้าข้างในก่อนแล้ว
ไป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  โอ้อะไร
เฮ้ยเนาะ ที่ทีมลาไปใช้ยังวะ
เอานี่นี่นี่
เอา
โอ้เรื่องมัน
อะไรอะไร อะไร เอานี่นี่นี่
ที่ทีมลาไปใช้นี่ ไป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 
ไปไป
ไปไป
นี่ เข้าบ้าน
ไปไปไป
โอ้ย ที่ตัวลาแม่นบ่นี่
เอาไม่เจ็บ
มาเข้าบ้าน
ไปลูกไปไปเห็นไหม
เอ้ยอย่าติด
ช้างใหญ่ไป
ไป พ่อเงินพ่อเงิน
ห้องเงินห้องเงิน
วิ
ไปลูกไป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 
กลับบ้านเดี๋ยวก่อนเนาะ
มิ่งมิ่งมิ่ง เอาไปไป ดักพุ่นดักพุ่นเจ้าดักพุ่น ไปลูกไปเข้าบ้าน
เอาเข้าบ้านก่อนเลยเด้อค่อยไปนะ
ไปลูกไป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  พอแล้วไม่เอาไม่เล่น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 กลับบ้าน
เตะดิ
พ่อจะกลับบ้านแล้ว
ยอม
พ่อครับพ่อครับ อุ้ย มิ่งอุ้ย อะไรครับจีครับ
ไป
พี่ครับพี่
ไปลงไป
เออเร็วเร็วรอลูกไปเร็วเร็ว
เออ ไป ลองกลับบ้านไหม ต้องใช้วิธีอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปผูกก่อน ไม่ไหวไม่ไหว มีอยู่สองคันเนี่ยที่วิ่งตามอ่ะ คันพ่วงกับคันเปานี่แหละ เข้าหาแม่เลยเข้าหาแม่เลย
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไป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 
เข้าบ้านเลย
มิ่ง
หยุด
มิ่ง ไม่เอา นี่ ไป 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 นะ แม่แม่ แม่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย เย็นเย็นเย็น
หยุด
วิ่ง
หยุดเลย
อย่านะ พ่อตีนะพ่อตีนะ
หยุด
ไม่ต้องเลย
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 เฝ้าไปนะเฝ้าไปนะ
อย่าเข้ามา อันเนี้ยโดนนะ พ่อเปาครับ พ่อเปาครับ ดูร้อง
ดูร้องตามเขาที่นั่นน่ะ สร้างน้อยห้องน้ำเนี่ย มันจีโอดโดดออกครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
ต้องเลย
เขาไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อเปาก่อน
โอ้ย
บ๊ายบายก่อน
เขาไปแล้ว <laughs> มีความหวงครับ มีอยู่2 คัน3 คันครับที่มิ่งรู้สึก แบบนี้ครับมีของ คัน เมื่อเช้าคันสีขาว ที่ขนอาหารมาให้ทุกวัน คันพ่ออ้วนแล้วก็คันพ่อเปาเนี่ยครับ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ด้วยคันหนึ่ง นี่ครับที่เขาคุ้นเสียงเขาจะ คอยออกมาต้อนรับ จะคอยออกมา เล่นหัวเราะนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงรถ2 คันนี้มาเมื่อไหร่ก็คือ เขาได้เป็นอิสระครับ <laughs> เขาได้เป็นอิสระ ไปเลยนะครับก็ เฮ้ยหิวนมแล้วครับเนี่ยมันเป็นอาการของ เด็กไฮเปอร์หิวนมหรือเปล่าไม่รู้ คุณตาก็ไม่อยู่นะครับนี่คุณตาไปไหนไม่รู้นี่ คุณยายก็ไปเป็นเพื่อนแม่วอนแม่พ่อเลินครับไป
ไปไหว้ขอพร
ไหว้ขอพรพระพิฆเนศที่อำเภอสตึกนะครับ
นี่ยังอีกล่ะ
แฮ่ มารับมิ่งเหรอไม่ไปอีกทีเราอะ ฮะ
มันรอให้แต่เล็กหน่อยให้น้ำอยู่นี่ล่ะ
ไปไหนรอลืมอะไร
ฮะ เริ่มโทรศัพท์
เย็นโทรศัพท์ไม่เอาไปด้วยบ่
ก็นี่ดิ
แล้วแกถ้าเท่เอาไงถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายลืมไป
ก็เฮาเอาไปให้เพิ่น แล้วเฮาก็กลับ
ดูโอ้ยหิวนมเลยครับ คุณตาก็ต้องผูกไว้นะครับผมสองขา พวกเราก็ ต้องกลับบ้านแล้วก็เลยต้องผูกไว้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องผูกมิ่งไว้นะครับ เพราะคุณตาอยู่คนเดียว ไปทำนู่นทำนี่กลัวแบบ แกก็เลยไม่กล้าปล่อยนะครับ ก็เลยมิ่งก็โตแรงเยอะกว่าเดิมครับ ดูกินนมวิ่งแป๊บๆกินนมวิ่งแป๊บกินนมโอ้ <laughs> อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับชาวช้างครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับที่ทำให้มิ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกครับ ขอบคุณพ่อเรือนแม่วอนครับผู้อยู่เบื้องหลังยอดวิวยอดซับครับ ที่ขาดไม่ได้ FC ทุกท่านครับ พ่อพ่อแม่ FC ครับ ที่มีความรักความเมตตาต่อมิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วพบกับมิ่งใหม่นะครับสวัสดีครับผม